สวัสดีครับ ผมต้นฮักกกอกนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ ก็พาไปดูรีสอร์ทกันเรียบรีสอร์ทเก่านะครับ ที่ต้นฮักกกอกได้มาเช่าอยู่ก่อนนี้นะครับ แต่คลิปนี้นะครับก็จะพาไปดูรีสอร์ท ใหม่นะครับ ที่ ต้นฮักกกอกนะครับ ได้ย้ายมาอยู่หรือบ้านใหม่ที่ต้นฮักกกอกได้ย้ายมาอยู่แหละใหม่แล้วนะครับ เมื่อวันที่ 8 นี้นะครับ นะครับก็พาขออนุญาตนะครับ พาเดินไปเลยนะครับ ไปดูรีสอร์ทหลังใหม่กันนะครับ ก็ขออนุญาตเดินไปเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับพาเดินไปเลยนะครับ เดินเลยนะครับ
มุมนี้มุมทำมาหากินกันเลยนะครับห้ามจอดรถขวางนะ
นี่นะครับก็เดินไปเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดู รีสอร์ทใหม่นะครับ ที่ต้นฮักกกอกนั้นได้ย้ายเข้าไปอยู่เลยนะครับ นี่นะครับก็พาไปดูเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูนะครับ ก็ มาดูรีสอร์ทใหม่ของต้นฮักกกอกก็มาดูกำแพง ที่ ข้างบ้านลุงพลกันก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่เสร็จแล้วใช่ไหมครับพี่มานา
ฝากช่องเลยครับฝากช่องด้วยนะมานาสตอรี่นะ
ครับโอ้โหผมเป็นช่องเล็กๆ ช่องใหญ่มาฝากช่องเล็กโอ้โห นี่
ดันให้ 70,000 sub เลยนะ
โอ้โห
อีกนิดเดียวนะ
โอ้ครับนี่ครับ
ช่วยกันดันด้วย
โอ้เขาผมยังไม่ถึงเท่าไหร่เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับผมนี่นะครับ นี่นะครับก็ ฝากเลยนะครับฝากเลยนะครับฝากนะครับ
ฝากช่องมานาสตอรี่ด้วยนะ
ครับผม
70,000 sub ไปนะ
ครับผมแล้วเมื่อดันให้พี่มานาแล้วก็มาช่องต้นฮักกกอกด้วยนะครับ
ต้นฮักกกอกอย่าพึ่งเลยเอาไว้ก่อน
ครับไว้อย่าพึ่งไม่ได้ครับต้องไว้เอามาให้ผมก่อน เอามาให้ผมด้วยนี่นะครับ ก็นี่นะครับ บ้านกำแพงบ้านลุงพลนะครับ
ต้องออกรายการ
นี่นะครับ
มันมาก
นี่นะครับก็ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับนี่นะครับ
ไฟโรด
กำแพงบ้านลุงพลนะครับอย่างที่เห็นนะครับเมื่อเห็นแล้วนะคะ นี่นะครับ
อันนี้ต้น พยุงครับผมต้นพยุง
นี่นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็ เราก็เข้าไปดูนะครับ บ้านใหม่ของ ต้นฮักกกอกนะครับ ขออนุญาตเปิดกุญแจแป๊บนึงนะครับ
ไม่เกี่ยวเลยหนูหลับเหมือนเดิม หนูกินอะไรหนูก็หลับ ฝนตกฝนตกไปกินข้าวพี่แนง
ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เปิดบ้านขออนุญาตเปิดบ้านนิดนึงนะครับ นี่นะครับ สภาพภายใน บ้านใหม่ของผมนะครับก็ อย่างที่ FC เห็นนะครับ ก็ไม่มีที่ตากผ้านะครับไม่มีที่ตากผ้าเพราะว่ายังไม่ได้ทำราวตากผ้ายังไม่มีอะไรเลยนะครับแล้วก็นี่นะครับ นี่ครับก็เป็นอย่างสภาพอย่างที่เห็นนะครับ นี่นะครับ บ้านก็เป็นบ้านสังกะสีนะครับ แต่ก็มีความมิดชิดอยู่ บ้างนะครับมีความมิดชิดอยู่บ้างนะครับแต่ก็อยู่สบายกว่า ที่เก่านะครับเพราะว่าเจ้าของนั้นเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับ นี่นะครับก็ นี่นะครับก็เป็น นี่ก็คือบริเวณประตูหน้าบ้านนะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็จะเจอ แบบนี้นะครับ แบบที่เห็นนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาห้องข้างในนะครับ ก็นี่นะครับ แล้วก็ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะ เห็นแบบนี้นะครับข้างในนะครับ แบบที่เห็นนี้นะครับก็เป็นห้องสังกะสีเหมือนกันนะครับก็คือมี2ห้องนะครับแบ่งเป็น2ห้อง นะครับ นี่นะครับก็ และห้องนี้นะครับก็ เป็นห้องที่น้าผมนอนอยู่ในขณะนี้นะครับ นี่นะครับ และก็เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็ สามารถเดินทะลุข้างหลังได้นะครับ นี่ก็คือข้างหลังนะครับ ที่ นี่ครับตามเห็นนี่ ข้างบ้านลุงพลเลยนะครับ ในขณะนี้นะครับ นี่นะครับเป็น อยู่ติดข้างบ้านลุงพลเลยนะครับ เวลาลุงพลไม่อยู่นะครับ ก็จะได้เป็นรปภ.ได้นะครับ จะได้ช่วยกันดูแลบ้านลุงพลได้นะครับ นี่นะครับ
ลุงไม่อยู่แค่วันสองวัน ก็
ต้มมานะ
กำแพงก็เสร็จแล้ว
นี่ แล้วก็นี่นะครับก็เป็นบริเวณโดยรอบนะครับ
ยังก็ต้มข้างไข่มุก เออ อันเฮาอันต้มคล้ายๆกับต้มสาคูล่ะแต่ว่า
นี่นะครับ
สูตรของเพิ่นว่าซ่านสูตรใครสูตรมันเพิ่นว่า เออแม่น
นี่นะครับก็ ขณะนี้ก็ช่างก็กำลังทำงานอยู่ด้วยเลยนะครับ ในขณะนี้นะครับ
น้ำตาลหน่อยๆนะ
ผมจับไปได้
เพราะว่ากล้วยมันเป็นกล้วยอบไงอบใส่เครื่องแบบ กล้วยอบไงกล้วยโดด เพราะว่าเป็นปี
นี่นะครับ ก็ช่างตั้มก็กำลัง ทำกำแพงนำกำแพงแผ่นสำเร็จรูปนะครับ มาตีเป็นกำแพงอยู่ในขณะนี้นะครับ
อีกแผ่นหนึ่งก็โอเคแล้ว
นี่นะครับ และนี่นะครับก็เป็น บรรยากาศภายในนะครับ นี่นะครับ จากหน้าบ้านถึงหลังบ้านนะครับ ก็ เป็นอย่างที่เห็นนะครับนี่นะครับ FC ครับ และคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ